ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรพชรครับ
ค่าย
พอหลักบุญ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
3 สัปดาห์
ซ้อมอยู่ที่
ขอนแก่นครับ
พอหลักบุญที่ขอนแก่นเลยเนาะและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มี ปืนใหญ่ปฏิหารย์
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
23 ปี
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันรุ่งโรจน์นะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคยต่อย
เป็นไงบ้าง
สูสี
ชนะเข้ามาปะ
ชนะครับ
ล่าสุดเลยไหม
ใช่
วันนั้นก็ต่อยกัน
รังสิต
ที่นี่เลย
ครับ
ชนะกันแบบไหนขาดเลยว่าเบียดกัน
เบียดเบียดกัน
อ๋อเบียดกันวันนี้บอกกลับมาล้างตากันใหม่เลยเหรอ
ใช่
ไม่ต้องฉีกคู่เลยนะ
ใช่
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่100 ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็124เหมือนเดิม
124 ใช่ ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักยัง
สอบมาครับ
เป็นไงบ้าง
ขาดนิดนึง
ออกมาขาดนิดนึงมาสบายเนาะ
ครับ
แล้วเขามวยสไตล์อะไรรุ่งโรจน์
ก็ เดิน
วันนี้มาเจอเขาใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำเขาได้ไหมหรือให้แก้แค้นเรา
ต้องย้ำให้ได้ครับ
ต้องย้ำชัยนะไม่ให้เขาเกิดเลยนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
40 กว่าไฟต์
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากถึงแฟนคลับชาวกาฬสินธุ์ครับช่วยเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่ครับ
พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ